สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สู่คนเด้อ พ้อคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่า มื้อนี้ก็ลมแฮงแฮงเนาะ มื้อนี้เฮือนกับน้องพลอยใส มื้อนี้สิพามากินหมากหุ่งสุก เก็บมาจากต้นเลยพี่น้อง เหลืองอำลำอยู่ สุกคักก็ได้นี่ สุกซุมื้อซุมื้อ ปกติหมากหุ่งนะดกดกแฮงอีหลี มันมีประมาณห้าต้นเนาะ แต่มันเริ่มเบิดแล้วล่ะ เหลือต้นบ่หลายเดียว มาเบิ่งกันพี่น้อง เอาหมากนี่เป็นตาแซ่บส่ำใดเนาะ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปบ่ได้มาทางใดแหละเนาะ เพราะว่าน้องพ่อน้องพลอยใสเพิ่นก็ขึ้นเหนือ ก็บ่ได้ไปบ่ได้มาทางใด ไปไสบ่ได้ ขึ้นรถบ่เป็น <laughs> บ่ได้ออกไฮ่บ่ได้ออกนา ก็อยู่เฮือน อยู่กับน้องพลอยใส น้องวิกกี้ก็บ่อยู่ อยู่แต่น้องแพรวสาวแพน แล้วก็อยู่กันสี่คนเนาะ ไป มากินหมากหุ่งสุกนำกันเด้อพี่น้อง มาผ่าเลยพี่น้อง ว้าว สีแดงเต็มเต็มอยู่ ขูดในมันใส่ถ้วยไว้ ว่าตัวนี้มันเป็นแบบสีมันงามขนาดเลยนะ สอง มาเด้อพี่น้องกินกัน สิเอาในมันไว้ไปหาโหยแถวข้างๆ เฮือน แต่ละกกนี่ข่อยมีแต่เอาในมันนี่แหละไปผึกหว่านถิ่มไว้ คันมันเกิดลายแล้วก็ถอนออก จ่งไว้ลำต้นลำใดสินะ ไก่นี่ก็มักถ้าได้ในมันนี่ มันมีในโตแม่กับโตผู้เนาะ โตสีดำนี่ก็เจ้าว่าโตผู้ โตสีอันนี้เขาเอิ้นว่าโตแม่ โตสีน้ำตาลน้ำตาลเลย กินดูได้ส่วนหมากหุ่งสุก ลม โอ้ สุดยอดเลย ลมแฮงอีหลี จักหัวเพียงนะ หัวเพียง โอ้ หวาน บ่หนา แต่หวาน หมากหุ่งบ้านเฮา บางคนก็บ่หวานปานใดเนาะ บางต้นก็บ่หวานนะ แต่อันนี้หวาน บางมื้อสุกพร้อมกันสี่ห้าหน่วย พักนี่แล้วมันสิเบิดแล้วมันเลยบ่นะ เด้อพี่น้อง กินบ่พลอย ถ่ายสบายแล้ว เอาลูกอ่ะ โอ้ทุกแซ่บๆอาบะ อาบะ บ่กิน บ่กิน เฮ้อเฮ้อ ใส่ช้อนตักเอาเลย เก็บเมื่อวานนี่ได้นี่นะ แต่มันเหลืองแล้วก็ไปเก็บเอาสินะพี่น้อง มิวกี้นะมักได้มาหุงสุก พอใช้คำบนอ่ะบอกกินไม่ได้ น้องแพ้วแห้งบอกกิน เบื่อบ่รู้ว่าอะไร ป้าเป็นของหวานสันดีเลย พี่เจมั่ง มันมาถึงเมื่อมันเรื่องมันก็บินเอาไป กิน พี่เจได้ หมักแล้วพี่เจ มาหุงบ้านเฮามาหุงธรรมชาติบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังเลยนี่ ปลูกไว้ถิ่มตามธรรมชาติ ฝุ่นก็ยังบ่ค่อยได้ใส่นะพี่น้อง ฝุ่นขี้งัวน่ะบ่ได้ใส่เลยแหละ เฮาก็สะพอนเพิ่นมาใส่อัน ก่อนเพิ่นสิไปนี่กี้บ่ใส่เลย หมากมันสิสุดแล้วเพิ่นจะเอาใส่ มันใหญ่มันงามตามธรรมชาติ ไอ้นั่นมันจะกินบ่ได้หลายปี หมากปีเดียวก็สิเบิดเลย พลอยเอาบ่พลอย กินขนมอยู่เฮ้อว่ะ บรรยากาศเป็นตานอนเว้น แต่ก็นอนบ่ได้เพราะใช้เวลานอนแล้วก็ต้องไกว มักท่านก็มี หมักทันก็มีงาม ทุกลายเลยพี่น้องเอ้ย อุดหมักกะทันปีนี้ หมักกะทัน เบิ่งซิเบิ่งตัว บ่สมปานใด อยู่หน้าข่อยหมากหวาน ใหญ่กว่านี้ มันบ่ง่ายอะ แต่ว่า หมากทันส้ม แต่บ่ส้มแฮง พอดีกิน หอยไว้ต่อ หอยไว้ต่อ คำสะพอนก็มักกันเลยส้ม กินเบิดหมากเบิด ถือว่าเก่งเติบแหละ บ่แม่นชิ้นน้อยๆ หมากเนาะ บักใหญ่ พี่น้อง หนาเติบบ่ได้บางปานใด ยังอยู่หมากหนึ่งบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเอาหมากนะไว้ให้ทุกคน หอม หวานไปสวย เจ้าแพนก็บ่กิน น้องแพรวก็บ่กิน จ่งไว้แต่ไก่ตอดอีก กินมันเบิดเลย สองเฒ่านะบ่ได้เข้ามาเนาะมื้อนี้ คันเพิ่นเข้ามาเพิ่นเห็นมาเรือเพิ่นก็เก็บเอาไปกิน อยู่นามันเบิดแล้วเด้ โอ้โห กินเบิดบ่บัด กินบาทเดียว จุใจไปเลย กล้องกาแขะ เอารับเขาหลอก รับแล้วเด็กน้อย เอากินแล้วปก ในมันก็สิเลือกก่อน เลือกเอาตัวมันปลูกตัวนี้มันจะนาแน่แล้วมันก็จะแบบแข็งแน่เนาะแบบว่ามันหุ่งนะ มันจะสีแดงขักอยู่ เอาในมันไว้โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะพากินหมูสุกอยู่เฮือนอยู่ซาน เอาลูกอยู่เฮือนคือเก่าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้เด้อเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาพบพ้อคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีสวัสดีไปแล้วบ๊ายบาย